บรรยากาศอันชื่นมื่นครับ สำหรับมื้อแรกของการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมที่จังหวัดยโสธร เขาบอกว่าคึกคักครับ คู่รักหลายคู่นี่จูงมือทยอยเดินเข้ามาจดทะเบียนสมรสกันอย่างต่อเนื่องครับ ที่จังหวัดยโสธรครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักของคู่รักและก็ญาติพี่น้อง ที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีและก็เป็นสักขีพยาน ในการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียม โดยนายชาญชัย สอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยนายสัญชัย พัฒนวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ตลอดจนปลัดจังหวัดยโสธร ก็ได้นำขบวนคู่รักและก็ทางเบิดนะครับ เข้าพบนายวิเชียร สุดาทิพย์ นายอำเภอเมืองยโสธร ซึ่งก็เป็นนายทะเบียนเพื่อจดทะเบียนสมรสและก็ร่วมแสดงความยินดี ภายใต้กิจกรรมนะครับ ตีฆ้องชัยให้ทุกความรัก 87 ขออภัยครับ 878 อำเภอทั่วไทย ที่สำนักทะเบียนอำเภอเมืองยโสธรที่จัดขึ้น โดยคู่รักที่เข้ารับการจดทะเบียนคู่แรกครับ ก็คือคู่ของนางสาวอุไรวรรณ เจริญคุณ ท่านเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาสมัย และก็เป็นกับนางสาวกัญญาณัฐ ปทุมวรรณ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ บ้านหนองศาลา หมู่ที่ 8 ซึ่งทั้งคู่นี่คบกันมา 5 ปีแล้ว ตั้งแต่ทั้งคู่นี่ยังบ่มีตำแหน่ง เป็นการคบหากันแบบผู้ใหญ่ที่เปิดเผยให้เกียรติซึ่งกันและกัน ส่วนคู่ที่ 2 ครับ ก็คือนางสาวจันจ้าง ขออภัยครับ นางสาวจันเจ้า เวรุวนารักษ์นะครับ ที่เป็นชาวจังหวัดยโสธร และก็นางสาวณภัส จันทบุตร ชาวอำนาจเจริญ ที่คบหากันมาตั้งแต่ปี 2537 ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เข้าสู่ปีที่ 31 แล้ว ซึ่งทั้งคู่ก็ต่างตื่นเต้นครับ เพราะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดโตจั่งใด แต่ก็มีความสุขโดยตั้งใจว่าสิดูแลเบิ่งแยงกันตราบนานเท่านาน และก็ปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการรับหลานมาเลี้ยงเป็นลูกนะครับ ตั้งแต่เกิดสองคน จึงถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่จะสามารถเฮ็ดให้หลานเนี่ยมีสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย สมกับที่ได้เรียกว่าพ่อกับแม่ ขณะที่คู่ที่มีสีสันที่สุดในมื้อนี้ก็คือ คู่ของสัตวแพทย์สุภาพร แสงใสแก้ว ที่เปิดคลินิกรักษาสัตว์อยู่ที่อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด และก็นางสาวอุไรวรรณ จันทขันธ์ครับ ที่มีเพื่อนๆ ญาติพี่น้องมาร่วมความแสดงยินดีแบบจัดเต็มชุดใหญ่นะครับ บ่ว่าสิเป็นเครื่องเสียง ป้ายไวนิล เพื่อเฉลิมฉลองการจดทะเบียนสมรสในเทื่อนี้ ทั้งคู่เองก็ใช้ชีวิตร่วมกันมากว่า 9 ปี โดยทั้งคู่ก็ต่างรู้สึกยินดีที่มีโอกาสได้จดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามกฎหมาย หลังจากที่รอคอยมานานนะครับ และก็ขอบคุณทุกฝ่ายทุกคนที่เฮ็ดให้เกิดวันดีๆในเทื่อนี้ และก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคู่สมรส คู่รักทุกคู่ ให้สมหวังเหมือนคู่ของตนเอง บ่ว่าสิเป็นเพศใด อยู่สภาพเพศใดก็ตาม เพราะว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งสวยงามเสมอครับ